แกงผักหวานป่าเป็นยาไทยนะครับ เป็นยาไทยมีรสเย็นสรรพคุณแก้ไข้ แก้ดีพิการ แก้ร้อนในกระหายน้ำ แก้กระสับกระส่าย แก้เชื่อมมัว แก้อาการของธาตุไฟ แก้ร้อนในกระหายน้ำ เป็นอาหารที่ระบายความร้อนได้ดี แก้อาหารอาการปวดมดลูกของสตรีนะครับ หามาทาน อันนี้แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนะครับ ทานบ่อยๆก็จะดีกับร่างกายใช้ได้แปดเก้าโรคแล้วครับ ย้ำนะครับสรรพคุณนะครับ แก้ดีพิการนะครับ แก้ร้อนในกระหายน้ำ แก้กระสับกระส่าย แก้เชื่อมมัว แก้อาการของธาตุไฟนะครับ แก้ร้อนในกระหายน้ำ เป็นอาหารระบายความร้อน และแก้อาการปวดมดลูกของสตรีนะครับ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะครับ